สู้สู้เราจะสู้ สู้ด้วยชีวิตสู้ด้วยวิญญาณสู้ด้วยชีวิตสู้ด้วยวิญญาณสู้สู้เราจะสู้สู้เพื่อชีวิตสู้เพื่อชีวิตของเราสู้เพื่อยานสุโยของเราพี่น้อง พี่น้องทั้งหลายเราต้องการสู้สู้สู้ สู้ต่อเลยนะครับพี่น้องครับ เพื่อชีวิตเพื่อความอยู่รอดของเรานะครับพี่น้องครับยังไงเราก็ต้องสู้ สู้เพื่อให้มันได้ ให้มันได้ประสบผลสำเร็จถึงจะได้แค่ครึ่งเดียวก็ยังดีครับ สู้ครับสู้ต่อ สู้เพื่อต่อต้านต่อต้านไอ้สิ่งที่เราไม่ต้องการออกไป สู้มันออกไปต่อต้านมันออกไป ต่อต้านมันเลยครับพี่น้องครับ นะครับ สวัสดีครับพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมา ภายใต้การปกครองของของของรัฐบาลชุดนี้นะครับ ที่เราต่อต้านและสู้อยู่ทุกวันเนี่ยคือสู้ต้องการให้ของมันถูกลง ของไอ้ที่แพงๆทั้งหลายเนี่ยเราขอต่อต้านขอสู้ กราบขอบอันนั้นนะครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องนะครับที่ดูและตีติดตาม กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ เหนื่อย กด subscribe ก็ดีนะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับผู้ประกอบการทั้งหลายนะครับ ที่ ไม่ว่าท่านสายอาชีพไหนก็ตามไม่ว่าสายผลิตสาย สายเกษตรสายอะไรก็ก็ก็ตามนะครับสายขนส่งอะไรก็ได้นะครับ ธุรกิจของท่านทุกอย่างมันมีกำไรอยู่แล้ว แต่จะทำยังไงล่ะครับ เพื่อที่ให้ประชาชนของพวกเราคนไทยด้วยกันทั้งนั้นน่ะคุณลองเปิดหน้าต่างออกดูสิครับคุณลองมายืนบนถนนดูสิครับ พวกเราคนไทยทั้งนั้นนะครับ นะครับ พูด ขอความกรุณาผู้ประกอบการนะครับ อันไหนที่คุณทุกอย่างนะที่คุณผลิตออกมานะมันมี มีค่าใช้จ่ายใช่เข้าใจครับแต่ กำไรก็มีอยู่แล้ว กำไรมันมีอยู่แล้ว กำไรมันเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิม แต่ต้นทุนท่านสูงขึ้นมานิดหน่อย นะครับท่านดูนะครับเปิดหน้าต่างดูเช้าตื่นมา คนไทยทั้งประเทศทั้งนั้นคนไทยด้วยกันทั้งนั้น ช่วยกันนะครับ รณรงค์ให้ของมันถูกลงนะครับ ไอ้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 ที่บอกเอามาต่อต้านด้วยชีวิตด้วยอะไรเนี่ยคือต่อต้านไอ้ ไอ้ที่มันผูกขาดเนี่ย ไอ้หมูอย่างเงี้ย ไข่ไก่อย่างเงี้ย โคตรแพงเลยแพงแล้วมันจะลดลงได้ไหมเนี่ยมันก็ลดไม่ได้มันก็จะแพงอยู่อย่างเงี้ยแหละ ต่อต้านมันเข้าไป ต่อต้านได้แค่นั้นกับคนเดียวผมคนเดียวผมก็ต่อต้าน ใครที่คิดว่าเออไม่ใช่เรื่องของผมไม่ใช่เรื่องของคุณ นะแล้วต่อไปอ่ะหมูโลละสามร้อย คุณจะต้องไปกินเศษหมูเหรอ เศษหมูพอเศษหมูแพง คุณจะไปกินเล้งเหรอ ถามหน่อยเหอะคุณอยากกินแค่นี้ใช่ไหมเนี่ยเศษหมูกับเล้งเนี่ย เงินเดือนคุณแค่ไหน นะรายวันคุณวันละเท่าไหร่ กับไอหมูถ้าหมูโลละสองร้อยเจ็ดสิบเงี้ย ไอหมูเนื้อชั้นดีๆเนี่ยคุณหมดสิทธิ์กินละ คุณต้องมากินไอเนื้อเปลวเนื้อมัน ไอที่มันแบบว่าร้อยกว่าบาท ซึ่งคุณซื้อกินแล้วอ่ะยังเหลือตังค์ ถ้าคุณไปกินประหยัดกว่านั้นคุณก็ไปกินเล้งกินเนื้อที่มันติดกระดูกอ่ะ มันเศร้าใจไหมครับ มันเศร้าใจไหม ไข่ก็เหมือนกัน ไข่แผงดีๆสวยๆลูกใหญ่ๆใหญ่ๆเนี่ย ร้อยกว่าบาท คุณซื้อแผงหนึ่ง เงินรายวันคุณหมดไปเท่าไหร่แล้ว เกือบครึ่งไหม เกือบครึ่งไหมจริงไหมครับอ่า เกือบครึ่งแล้ว อันนี้แค่ไข่กับหมูนะยังไม่รวมผัก เพราะฉะนั้น ถ้าเรา ร่วมมือร่วมใจกันต่อต้านต่อสู้เพื่อของแพงให้มันลดหย่อนลงไปได้ พี่น้องครับพี่น้องเราก็จะมีเงินเหลือ พวกเราก็จะอ้าปาก ลืมตาได้ ครอบครัวหนึ่งไม่ต่ำกว่าสี่คนนะครับที่อยู่รวมกัน กินวันหนึ่งเท่าไหร่ ถ้าทำงานสองคน จะเหลือเงินเท่าไหร่ นะครับถ้าทำงานสี่คนโอเค อ่ะคุณอยู่สบาย แต่ถ้าทำงานสองคนและอีกสองคนเรียนอีกสามคนเรียน อีกสี่คนเรียนนี่สิครับ มันเป็นปัญหานะครับ ถ้าเราช่วยกันได้นะครับกดไลค์กดแชร์ครับ ช่วยกันซาวเสียงให้มากๆเข้า ร้องถึง นู่นเลยครับ ผู้บริหารสูงสุดนะครับ รัฐบาลนะ รัฐบาล ซึ่งกุมอำนาจมาแปดปี มีอะไรมาก มีคือเงินกู้อย่างเดียวครับ กู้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 ไป อันนั้นเราไม่ต้องไปพูดถึงเราพูดถึงเรื่องของแพงนี่ เราจะทำไงให้มันถูกลงได้ ช่วยกันนะครับช่วยกันมามาออกแสดงความคิดเห็นกัน แล้วเสร็จแล้ว เราก็จะมีความคิดเห็นนั้น มันก็จะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวพอหนึ่งหนึ่ง หนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อ เราก็นำเสนอได้นะครับ โดยสสบ้านเรามี ตามเป็นขั้นตอนไป ถ้าสสเรายังเพิกเฉยงวดหน้าคราวหน้าเราก็ไม่ต้องไปเลือกมัน ส่งตรงถึงนายกเลย ดูซิว่าท่านจะกำกับดูแลยังไง เพราะทุกวันนี้น้ำมันก็แพง มันก็ทำให้อย่างอื่นแพงไปหมด หยิบอะไรตามสั่ง กินจานหนึ่งห้าสิบหกสิบบาทแล้ว มันพอค่าใช้จ่ายมันพอใช้ไหมครับพี่น้องในครัวเรือน พี่น้อง ผมสู้เนี่ยสู้คนเดียวเนี่ย ยังไม่เห็นมีใครมาพูดเรื่องของแพงเลย มาพูดเรื่องอะไรอาจจะไปหรือจะไปตีกันที่นู่น แยกดินแดง ผมก็ไม่ไปเถอะ ม็อบกดม็อบกดไลค์กดแชร์ ม็อบกดไลค์กดแชร์ ไล่ลุงตู่ไล่ลุงตู่กดไลค์กดแชร์ เอาอะไรอ่ะ ฮะม็อบเขาเรียกม็อบกดไลค์กดแชร์ ม็อบม็อบใส่สิงไข่ใส่ใบมะกรูดใส่ตะไคร้ ผมไม่ได้ว่านะครับ ออกมาทำอะไรออกมาไล่กันเยอะๆๆไล่ลุงตู่ไล่ลุงตู่เอาไล่เรื่องอะไรอีกไม่กี่ปีอีกไม่กี่เดือนเขาก็หลุดแล้วจากตำแหน่งเลือกตั้งใหม่ แล้วจะมาไล่ทำไม ไล่ให้บ้านเมืองมันชิบหายวุ่นวายอะปาระเบิดกันตูมตามตูมตาม ยิ่งกว่าสงครามอีก ถามหน่อยไอ้ลูกปิงปองเนี่ย ผู้สีเนี่ย ก็บอกละเท่าไหร่ลูกละเท่าไหร่ แล้วมันปากันที่ สามแยกดินแดงแถววิภาวดี กี่พันลูกกี่ร้อยลูกรวมเป็นเงินเท่าไหร่ ถามว่าไอ้เด็กพวกนี้มันเอาเงินมาจากไหน ถ้าไม่ใช่ผู้ใหญ่สนับสนุน ให้มาก่อความวุ่นวาย ทำไปเพื่ออะไรอ่ะ เพื่อยอดไลค์ยอดแชร์เหรอ เพื่อยอด subscribe หรือไง ฮะ ทำไมมึงไม่รวมตัวกันล่ะกดดันรัฐบาลทำให้ของถูกลง จากของแพงทำให้ถูกลงน้ำมันเนี่ยน้ำมันทอดในลิตรหนึ่งเจ็ดสิบบาทแล้วจะเจ็ดสิบบาทแล้ว นะก็เพราะไอ้ระบบผูกขาดไงของเมืองไทยอ่ะ ไอ้ระบบผูกขาดเนี่ย ทำไมอ่ะทำไมล่ะ ทำไมพวกเราไม่ช่วยกันล่ะพี่น้อง ฮะให้ผมพูดอยู่ได้คนเดียวเนี่ย พูดอยู่เนี่ย ผมพูดแล้วผมก็เว้นไปดูสักอาทิตย์หนึ่งว่าใครจะพูดเหมือนผมมั่ง ไม่มีเลยไม่ใช่เรื่องของกูไม่ใช่เรื่องของมึง นะ ช่วยกันดีกว่าทำยังไงให้เมืองไทยมันเจริญขึ้นทำให้มันดีกว่านี้ ของให้มันถูกลงแล้วมันทำได้ แต่มันไม่ทำ มันไปทำอะไรไม่รู้ ของให้มันถูกลงเนี่ยมันทำได้ทำได้จริงๆแต่ตอนเนี้ย ผมมีแนวทางนิดเดียวเนี่ยมี ช่องทางนิดเดียวเนี่ย คือกราบขอวิงวอนฮะผู้ว่ากทมเนี่ย ก็ขอวิงวอนนะครับ ขอให้จัดแผงเนี่ย แผงค้าริมถนนเนี่ย สักหนึ่งล้านแผงเนี่ยในกรุงเทพเนี่ย และเก็บเข้าแผงละหนึ่งร้อยบาท ก็ตกกทมก็จะได้รับเงินจากค่าแผงเนี่ย เดือนละหนึ่งร้อยล้านบาท เพื่อที่อะไร เพื่อที่ที่กทมไม่ต้องไปรองบประมาณ ไม่ต้องรอไปภาษีประชาชน สามารถมาแก้ไขเป็นงบเร่งด่วนต่อละเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือนเดือนละร้อยล้านร้อยล้านร้อยล้านนี่ไม่พอเหรอ เอามาทำให้กรุงเทพมันไม่ท่วม ถ้ากรุงเทพน้ำไม่ท่วม ต่างจังหวัดมันก็ไม่ท่วม พอมันไม่ท่วม ข้าวนาข้าวน้ำปูปลามันก็อุดมสมบูรณ์ ไร่นาสาโทมันก็เยอะแยะมากมาย ของมันก็ถูกลง วิงวอนนะครับ ผู้ว่ากทมผมยกมือกอบขอขอเลยนะครับ คุณชัชชาตินะครับ แลนสไลด์ในเมืองไทยนะครับ ผู้ว่ากทมนะครับ ขอนะครับหนึ่งล้านแผงลอยในกทมหนึ่งร้อยละหนึ่งร้อยล้านบาทต่อเดือนหนึ่งหนึ่งร้อยบาทต่อแผงทำนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเมืองไทยเรามันจะดูดีขึ้นกทมน้ำก็จะไม่ท่วม เพราะมันมีงบ เดือนหนึ่งร้อยล้าน เดือนหนึ่งร้อยล้านเนี่ย ไม่ต้องไปรอเงินภาษี ไม่ต้องไปรองบเป็นปีนะครับ ผมขอฝากนะครับ พี่น้องครับ ช่วยกันนะครับ เห็นผมพูดแล้วก็อย่าเลื่อนผ่านเลย ดูให้มันจบ จบแล้วมาคุยกัน เม้นมา จะด่าผมก็ได้ว่ามึงบ้า มึงไอ้เหี้ยอะไรเรื่องมึงนะ แต่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เพื่อให้คนพูดเหมือนผม ใครพูดก็ได้ทั้งนั้น ผมพูดวันหนึ่งเว้นไปสักสี่ห้าวัน ผมจะดูว่ามีจะใครพูดแบบนี้มั่ง มีจะใครเล่น TikTok อย่างนี้มั่ง มีใครเล่นเฟซอย่างนี้มั่งนะครับ พี่น้องช่วยกันนะครับ อย่าไปว่าเป็นเรื่องของมึงของกูเลย เรื่องของเราทุกคนคนไทย ที่จะต้องกินต้องใช้แรงงานอย่างพวกเรา สู้ครับ สู้สู้สู้เพื่อชีวิตรอดของพวกเราพี่น้อง สวัสดีครับ